สวัสดีค่ะ หนูเยลหลี พิมพ์ภาภรณ์ วัฒนาผาติ ศึกษาอยู่ที่อัสสัมชัญธนบุรี อายุ สิบหก ปี แผนการเรียนศิลป์คำนวณค่ะ ผลงานในวงการบันเทิงก็อาจจะมีเคยไปโผล่ในฮอร์โมนบ้าง เล่น เอ็ม วี ของเพียวริคุค่ะ เอ็ม วี เพลงกาญจนาค่ะ ก็จะเป็นหน้าเหวอเลย ฉายาที่เพื่อนเรียกก็จะเป็นปีโป้มากกว่า เพราะว่าหนูเคยอ้วนแล้วมาลด แล้วมันตัวแบบนิ่มๆสะโพกใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนก็ชอบเรียกว่าปีโป้ นิสัยของหนูก็เป็นคน friendly นะคะ สามารถคุยได้ทุกคนนะคะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะมองว่าแบบหยิ่ง เพราะว่าหนูเป็นคนสายตาสั้น เวลามองก็จะแบบหยีตาอะไรอย่างเงี้ย วิชาที่หนูชอบภาษาอังกฤษค่ะ เพราะว่าในอนาคตอาจจะมีการติดต่อสื่อสาร แล้วเรียนไปเรียนมามันรู้สึกสนุก ก็คุยกับ teacher แล้วเขาแบบ friendly ด้วยค่ะ ก็เลยไม่รู้สึกกลัวภาษาอังกฤษเลย กิจกรรมยามว่างหนูจะสะสมพวกตุ๊กตา Toy Story อะค่ะ ก็มีตัวโปรดตัวหนึ่งก็คือบัซไลท์เอียร์ดูตั้งแต่เด็กๆ ชอบมากดูกี่รอบก็ไม่เบื่อเลย หนูเป็นคนที่ชอบสะสม Post-it อะค่ะ เห็นสีไหนน่ารักก็ซื้อเก็บไว้ แล้วเวลามีคำศัพท์อะไรอย่างนี้หนูก็จะเขียนลง Post-it แล้วก็แปะคำศัพท์ไว้ แล้วเลิกเรียนกลับมาดูมันก็จะจำเข้าไปในหัวเองอะค่ะ เป้าหมายในอนาคตก็หนูอยากเข้าคณะอักษรศาสตร์จุฬา เพราะว่าหนูชอบภาษา และคุณพ่อเขาบอกว่าถ้าเราได้ภาษาอังกฤษแล้วเนี่ย เราอาจจะไปเรียนภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้เพิ่มได้ ก็หนูเพิ่งย้ายโรงเรียนมาเมื่อปีที่แล้วนี่เอง ก็มาเจอกลุ่มเพื่อนสี่คนก็ไปไหนไปกันอยู่ด้วยกัน กินข้าวด้วยกัน เรียนด้วยกัน เที่ยวด้วยกัน ความหมายของคำว่าเพื่อนของหนูก็เพื่อนคือคนที่แบบไม่ทิ้งกัน ตอนที่เราทุกข์กอดคอร้องไห้ไปด้วยกัน มีความสุขก็อยู่ด้วยกัน คิดว่าเราเป็นเพื่อนแบบไหน เราอาจจะเป็นทั้งเพื่อนเรียน เพื่อนเล่น และก็เพื่อนเที่ยวค่ะ ทำไมเพื่อนๆถึงต้องอยาก add เราเป็น friend เขามองว่าเออน่ารักอะไรอย่างงี้หรือเปล่า อาจจะ friendly add add มาคุยอะไรอย่างงี้ เพื่อนๆสามารถ add friend เยลหลีได้ทาง Facebook พิมพ์ภาภรณ์วัฒนาผาติ หรือ ไอ จี Y E L E Y ค่ะ ก็อย่าลืม add friend กันมาเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย